อ๋อสวยสวยอืม แต่จริงๆแล้วกูเป็นผู้ชายทั้งแท่งจงดูซะหัวนมเกเร
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า น้องเขาห่วงถิ่น แมวหน้า ว้า
ดูไอเด็กนี่ให้ดีๆนะครับผม อ่าตื่นแล้ว ดู เขาคงคิดว่าเก้าอี้เป็นกระเป๋ามั้ง โอ้โห ใครเขาพายเก้าอี้กลับบ้านวะ
So freaking.
อ่าโบ โบไม่นะโบ
Excuse me!
ไม่
เห็นคนใน TikTok เขาเล่นกันต้องเยอะต้องแยะเดี๋ยวกูลองบ้าง โอเค แลบลิ้นออกมาแบบนี้ แลบเออ โอ้โห มันก็พ่นฮอทดอกออกมาเลยฮะ
เพื่อนนายช่วยทำอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหม แบบว่านายช่วยว่าจับมืออย่างนั้นแล้วก็บิดแล้วก็มองขาหลังของตัวเอง
ไหนลองบ้างดิ โอ้ยเฮีย ต่อยแม่งเลย
อะจึ๊บกูไปแล้วนุช
เป็นไง
คนอื่นเขามีแต่หัวขโมยแต่กูคือนกหัวขโมย ขอโทษด้วยนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
นี่แน่แอบเนียมจิ้มตูด กูโคตรอัจฉริยะ แล้วก็ตีเนียนโดยการกลิ้ง เผลอเมื่อไหร่กูจิ้มตูดมึงอีกแน่ จิ้มจิ้มแม่ง
เฮ้ย ทำไมเสียงมันคุ้นๆจังเลยวะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ย
เพื่อนเพื่อน ฉลามฉลาม
โอ้โหฉลามอะไรเนาะ โอ้
มันลอดผ่านนายแล้ว
โอ้โห
มันลอดผ่านนายแล้ว
โอ้โหโอ้ฉลาม ว้าวเพื่อนโคตรเท่เลยว่ะเพื่อน
Who up in there?
นายทำเองสินะเนี่ย
Up in there? What the?
เจ๋งดีว่ะ
เฮ้ยมายุ่งอะไรวะเนี่ยคนกำลังขี้อยู่
โอ้โห
กำลังอ่านหนังสือแล้วก็นั่งขี้อยู่
ขี้สะดวกไหมเพื่อน
ใช่ขี้สะดวกมากเลยล่ะตอนที่นายไม่อยู่อย่ามาขัดจังหวะได้ไหม
จึ๊บ ลงแบบนิ่มนวล เฮ้ยแต่ไอ้เชี่ยนี่ไม่นิ่มนวลละเฮ้ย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 ไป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  โอ้ย ตอนรับแบบนิ่มนวลจริงๆมึงอะ
และนี่ก็คือหมัดที่เอาไว้ต่อยผัวนะคะจงดูไว้ จะขำอะไรกันนักหนา ถึงจะหมัดไม่แรงแต่ก็เตะเป้าแตกได้นะ พวกมึง
มันไขยังไงวะ ทำไมมันดึงไม่ออกวะ
มึงมาช่วยกูหน่อยสิไอ้หลานเวรมึงจะมาขำอะไรกันนักหนาเนี่ย
เฮ้ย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 มันฟิตเกินร้อย ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งพละกำลังของฉันได้ ฉันน่ะแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้ว วันนี้ผมจะมาทำบุญให้กับบับเบิลนะครับผมโดยการปล่อยให้บับเบิลนั้นออกไปสู่ธรรมชาติไปเลยบับเบิล และแล้วเราก็ได้เสียบับเบิลไปภายในห้าวินาที
อ๋อมึงยิงกูเหรอไอ้หลานเวรเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
โอ้โหชิบหายละชิบหายละ ไม่กล้าเล่นกับรุ่นใหญ่เลย
มึงอยู่ไหน
และนี่ก็คือเจ้าสาวของพวกเรานะครับผม เธอช่างสวยเหลือเกิน อ่าถ่ายภาพโอ้โอ้โอ้ยไอหมาเลย เออวันนี้นะปวดหลังจริงๆเลยฮะ เอ้ยได้เวลานอนละ เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยผมผมกินด้วยได้ไหม
งับ อ๋อโอเคโอเคเซาซีจัง
ยำยำยำ
เออเหอะ
เปรี้ยว ไปละ ไม่แดกแล้ว
อะไรวะ
ฮึจึ๊เฮ้ยไม่โดนหรอก อ่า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 ไม่โดนไม่โดน นี่ก็ไม่โดนอีกอะจึ๊บ อันนี้ชิวๆไม่โดนไม่โดน โอ้ โอ้ โอเคนะนะครับตอนนี้คือการแข่งขันของการวิ่งไดโนเสาร์ต่างฝ่ายก็ไม่มีคำว่ายอมแพ้เลยสักตัวเดียวหมายเลขหนึ่งวิ่งไปแล้วแต่หมายเลขสองนั้นกำลังนำอยู่แต่หมายเลขสามนั้นก็วิ่ง speed อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม โอ้เขาชนะแล้ว
โอ้อากาศมันช่างแจ่มใส พร้อมที่จะเล่นน้ำแล้ว
โอเคใส่พร้อมแล้ว รอมันตกใจนะเพื่อน พร้อมยิงหรือยัง โอเคอุดหัวดีๆอุดหัว โอ้โอ้อะไรวะโอ้ กำลังฝันเปียกอยู่เลย เออ ความฝันสลายแล้วไอ้เพื่อนเฮีย เฮ้ย พวกเขามางัดรถเหรอเนี่ย พวกเขาทำอะไรกัน อ้าวเฮ้ย ทำไมเขาดูกลัวๆฮะ มันมีอะไรในรถวะนั่นน่ะ อ้อมันคือหมีกิสลี่นี่หว่า
เฮิบเฮิบเฮิบนุชนุชใกล้ได้แล้วนุช
โอ้
เป็นไง
แมวเปิดไฟได้และนี่ก็คือความรู้สึกเมื่อผีเกย์จะข่มขืน เฮ้อโอ้โอ้เหมือนมีอะไรจะมาตุยตูดฉันเลยและนี่ก็คือการเล่นบาสเกตบอลโดยที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ อ่าเพื่อน อ่าเพื่อนโอเคยั้งมันไว้อย่างนั้นแหละ ยั้งมันไว้ ฉันไม่ต้องออกแรงอะไรเลย ยั้งมันไว้ นี่เรียกว่าบาสเกตบอลปะเนี่ย ยั้งมันไว้เพื่อนจับมันจับมัน อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เป็นไง ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ยิงได้โคตรแม่นเลย แต่จริงแล้วมันไม่ใช่อะ <laughs> กูโคตรปวดแขนเลยว่ะเพื่อน เป็นไงเกือบสมจริงไหมล่ะ เฮ้ยอะไรตกวะนั่นน่ะ อู้กูเหยียบขี้หรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้านายเฮ้อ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 โดดไม่ขึ้น
โอ้โหสาวสวยขอกอด สักทีนะน้องโอ้ยสัตว์หน้าแตกสยับเลยนะเนี่ย
นี่คือจิมมี่ เขากำลังหัวร้อนอย่างหนักเพราะมือถือของเขานั้นตกลงไปในบ่อจระเข้เลยก็ว่าได้ เขาจะหาวิธีเอามือถือของเขากลับมาได้ยังไงล่ะเนี่ย เขากำลังกลุ้มใจอย่างหนักหรือว่าเขานั้นจะต้องเอาชุดไกรทองมาใส่ซะก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุกหมดแล้วโอ้โห โอ้โหโคตรร้อนเลยโอ้โห ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ